Honda City V Plus ผ่อน หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้น สีน้ำตาลเทาเข้ม ไม่ใช่น้ำตาลเทาเข้มดูดิ สิบสี่จุดสิบห้า ภาษีต่อมาแล้ว หกเจ็ด ของจริง นะครับ มือจับโครเมียม ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาว ออกรถศูนย์บาท ตังไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตกล้องหลังมานะ เซ็นเซอร์หลังสองจุด one two นี่ตะเข็บข้างเดิมน็อตหลังเดิมซ้ายขวาเดิม นี่ดูนี่ ดูให้ละเอียดเวลาดูกับผมเนี่ยต้องอย่างนี้ ไม่ไปเปิดสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดไม่ได้ นี่ดู สวย เดิมทั้งคันนะรับประกันนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้ว ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตมาเอาไป มาเอาไป น็อตหน้าขวาเดิม น็อตหน้าซ้ายเดิม นะครับอ่าไล่ห้องเครื่องช้าช้าชัดชัดๆขอห้องเครื่องหน่อยจัดตะกล้อง นะครับ คันนี้ขายให้ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลทุกคันในร้าน รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตคันนี้ส่งเดือนละ หกพัน ปลาย เจ็ดพัน ต้นรายได้เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป add Line แล้วทักมาสลิปคาร์บอน add Line มาสลิปอีเมล add Line มาผ่อนบ้านอยู่ add Line มาภาระเยอะ add Line มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add Line แล้วทักมา ชอบไม่ชอบแบบนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไป ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไป แต่ถ้าอยากดูดูต่อโอ้ยางปียี่สิบสองนะ ยางปียี่สิบสองนะ สี่เส้นนะแต่ถ้าอยากให้ผมไป test ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงได้ไหม เดี๋ยวพาไปดูกดรัวๆไปเลยเอาให้นิ้วล็อก ถ้านิ้วไม่ล็อกผมจะล็อกแล้ว งามานะครับไม่แสนโล นะครับก็ พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ แล้ววิทยุก็เดี๋ยวเบาแอร์ก่อน นะครับวิทยุก็ปกติตามมาตรฐานนะครับ touch screen นะครับ นะครับแล้วก็กล้องถอย กล้องถอย กล้องถอยนะ นะครับเดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวเด้อไปเอา โอเคไปลุย วันนี้เดี๋ยวจะพามาทางอุดมสุขซอยหกสิบ ซอยสมบูรณ์โภชนาโอ้โห ซิตี้แม่ง ของจริง ไม่คุยดีกว่าซิตี้ของจริงแล้ว ซิตี้ของจริงไม่คุยเยอะ นี่ครับเข้าอุดมสุขซอยหกสิบถ้าเกิดใครมาจากเขาเรียกว่านะถ้ามาจากฝั่งซีคอนก็เลี้ยวขวาถ้ามาจากฝั่งอาเฉลิมพระเกียรติก็ข้ามสะพานมา ถ้ามาจากทางฝั่งสุขุมวิทก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับมาจากที่ไหนผมไม่สนใจอ่ะพี่ตั้งหลักไว้ที่สมบูรณ์โภชนา นะครับตั้งหลักไว้ที่สมบูรณ์เขารู้จักอยู่แล้วร้านอาหารนะร้านดังอ่ะ แล้วผมก็บอกจุดเมนๆหลักๆไปให้เนี่ยพี่ลงใต้สะพานมาปุ๊บพี่ก็เจอกันพี่เลี้ยวมาขวาพี่ก็เจอผมถ้าเกิดมาตรงนี้ถ้าเกิดพี่จะจุดสังเกตง่ายๆถ้าเกิดมาจากทางฝั่งนี้นะครับฝั่งฝั่งอาศรีนครินทร์นะครับทั้งหมดแล้วก็ฝั่งของเอ่อเฉลิมพระเกียรติเราลงมาปุ๊บไม่ต้องข้ามสะพานเจอซอยหกสิบเลี้ยวซ้ายเราเข้าเลยแต่ถ้าเกิดถ้ามาจากทางฝั่งสุขุมวิทดูง่ายๆคือสะพานที่มันยังทำถนนอยู่อ่ะมันทำมันทำสะพานมาสองปีแล้วที่ถ้าเกิดพี่จำได้มันจะมีข่าวว่าสะพานทรุด นั่นแหละครับอันนี้แหละ สะพานทรุดรถวิ่งไม่ได้เนี่ยนะ เขาบอกซ่อมอีกสองปีเสร็จผู้ว่ากทมบอก นะครับน่าจะเชื่อถือได้แล้วแหละตอนนี้สองปีมีกำหนดเวลาชัดเจนโอ้ถ้าซ่อมสองปีไม่เสร็จก็ต้องแยกย้ายแล้วตัวใครตัวมันและใครสะพานกันน้อยหนึ่ง โอ้ซ่อมอะไรสองสามปีแต่เนี่ยซ่อมมาสิบปีแล้วนะ ไอ้สะพานเนี่ยสะพานไอ้ตัวเนี้ยซ่อมมาเป็นสิบปีแล้วนะโอ้ ผู้ว่าคนนี้บอกสองปีเสร็จอ๋อดูจะรอดู รอดูเดี๋ยวรอดู เนี่ยผมรอดูอยู่เลยสองปีสองปีมันแป๊บเดียวนะแป๊บแป๊บก็ปีนึงแล้วถูกไหมแป๊บแป๊บก็ปีนึงแล้วเดี๋ยวรอดูเลยสองปีจริงไหม อ้าวลืมบอกเลยว่าเลี้ยวเข้ามาซอยหกสิบแล้วแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆผมลืมขอโทษทีนะครับลืมเลยข้าขับเพลินเมอเมอเมอนะครับก็เลี้ยวเข้ามาในซอยหกสิบนะครับตรงมาเรื่อยๆเราจะเจอสี่แยกนะครับก็ทำถนนเหมือนเดิมตรงนี้ทำทุกอย่าง นะครับ ทำทุกอย่าง นะครับเจอสี่แยกปุ๊บเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไอ้มันดีอยู่แล้วก็ไปทำให้มันพังไอ้มันไม่ดีก็ไปทำให้มันพังโอ้ แต่ก่อนเป็นสวนหย่อมนะ พี่เชื่อไหมแต่ก่อนตรงนี้เป็นสวนหย่อมสร้างมาสวยจำได้ปะ สวนหย่อมเลย สร้างเสร็จประมาณเดือนหนึ่งรื้อทิ้งแล้วมาทำใหม่ โอ้โห สงสัยเขาไม่ได้ปรึกษากันก่อน โอ้ย ฟังแล้วเก็บซิมเสียได้ตังค์ นะครับอ่าเนี่ยพอเรามาปุ๊บนะ ตรงไปเรื่อยๆ นะครับตรงไปเรื่อยๆตรงยาวเลยนะครับจะเจอกับ ร้านผมนะครับแต่ถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์ Google Map เอานะเรื่องรถไว้ใจพี่เสือผมว่ามาง่าย นะครับ อืมถึงแล้วร้านผม พี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ แจ่มแจ๋ว แจ่มแจ๋วเลย แจ่มแจ๋วเลยคันนี้ นะครับมา ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์เดอร์ไป นะครับใครที่อยากได้คันนี้นะครับก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ